TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยขอเสนอ ให้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยเขียนโปรแกรม คำนวณค่าดัชนีมวลกาย BMI เขียนเพียงไม่กี่วินาทีก็เสร็จ และใช้งานได้จริง มีขั้นตอนวิธีการเขียนยังไง เราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูขั้นตอนวิธีการ จะให้ดูตัวอย่างก่อนดีกว่านะครับ นี่คือตัวอย่างที่ เอ ไอ เขียนโปรแกรมให้เรานะครับ ตรงนี้หากเราพิมพ์น้ำหนัก เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คำนวณครับ เห็นไหมครับ ค่า BMI ของคุณอ่าลองเพิ่มน้ำหนักสิ เป็นน้ำหนัก เก้าสิบ นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะฮะ ก็มีท้วม เห็นไหมครับ มีการคำนวณให้เรา ง่ายๆ มาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิด Google ขึ้นมาครับ ในช่องค้นหาให้เราพิมพ์คำว่า ChatGPT ครับ ต่อไปครับ เราก็คลิกไปที่ chatgpt dot com ครับ คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นครับ ตรงนี้แหละ พร้อมที่เราจะมาเขียนเนี่ย ผมก็นะครับมีตัวอย่างการเขียนพร้อมไว้ให้นะครับ ก็คือนะครับให้เขียนโปรแกรมหาค่า BMI ดัชนีมวลกายด้วยภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เราก็กดส่งไปเลยครับ จากนั้น เอ ไอ ก็จะทำการ generate นะครับ ในส่วนของนะครับ เอช ที เอ็ม ไอ นะครับ โค้ดนะครับ ง่ายๆเนี่ย เห็นไหมฮะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ นะฮะ ดูสิครับ ปึ๊บ เขากำลังเขียนโปรแกรมให้เราอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นครับ เราก็กดคัดลอกตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ คัดลอกนะ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นครับ เราจะไปที่นะครับ ช่องค้นหาในคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะไปเปิดโปรแกรม Notepad นะครับ N O T E P A D ครับ Notepad นี่ครับ แผ่นบันทึกตรงนี้แหละนะถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ จากนั้นครับ เราก็เอาโค้ดที่เรา Copy เนี่ยมาวางครับ คลิกเข้าไปวางเลยครับ จากนั้นครับ เราจะบันทึกไฟล์นี้ให้เป็นสกุลไฟล์แบบ เอช ที เอ็ม แอล ครับ เราคลิกไปที่คำว่าไฟล์ บันทึกเป็นครับ ตรงนี้ผมจะเซฟไว้ที่คำว่า test BMI แล้วกัน ให้เราพิมพ์นะครับ ชื่อไฟล์เป็น B M I dot H T M L นะครับ นี่พิมพ์ตามนี้เลยครับ จากนั้นกดบันทึกเลยครับ เอาละผมจะลองเปิดนะครับ ในไฟล์นี้เนี่ยเราได้ไฟล์ที่เป็น บี เอ็ม แอล มาแล้ว คลิกขวาครับ ผมจะเลือกเป็น Open with Google Chrome ครับ คลิกเข้าไป ปุ๊บ มาแล้วครับ โปรแกรม จากนั้นครับ เราก็ใส่น้ำหนักส่วนสูงลงไปดูครับ น้ำหนัก หกสิบสอง สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลองดูครับ ค่า BMI ของคุณนะครับ คือ ยี่สิบสี่จุดสองสี่ นะครับ น้ำหนักปกติ อ่า ผมจะลองให้ดูเป็นแบบผอมดูซิ สี่สิบ ครับ นะครับ น้ำหนักน้อยกว่าปกติ อ่า ดูใส่น้ำหนักให้เพิ่มขึ้นซิ น้ำหนักเกินเห็นไหมครับ นี่คือโปรแกรมที่เราใช้คำนวณค่าดัชนีมวลกาย BMI แบบง่ายๆ เขียนโปรแกรมด้วย เอ ไอ สามารถนำไปใช้งานได้จริงแล้วนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ หากท่านชอบคลิปดีอย่างนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ คลิปดีๆ มีสาระที่กับผมได้คอยอัปเดตลงไปในช่องนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ